สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับดิฉันนลินรัตน์พานิกุลค่ะ ในรายการข่าวท้องถิ่นทีวีอุบล ทางวีเคเบิลทีวีอุบลนะคะสำหรับวันนี้ประจำวันที่ 3 ธันวาคม 2556 ค่ะ ความเคลื่อนไหวในจังหวัดอุบลราชธานีเรามาเริ่มกันที่เรื่องของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตอนนี้ได้ระดมกำลังตำรวจชุดเฉพาะกิจ 1 กองร้อยค่ะ เตรียมพร้อมนะคะในที่ตั้งเพื่อสนับสนุนการรักษาความสงบทุกพื้นที่ในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วันที่ 3 ธันวาคม 2556 ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี พันตำรวจเอกพัชระจันทบาล รองผู้บังคับการจังหวัดอุบลราชธานี เรียกกำลังชุดเฉพาะกิจเคลื่อนที่เร็ว 1 กองร้อยกว่า 150 นาย จากทุกอำเภอในจังหวัดอุบลราชธานี หลังจากที่จังหวัดอุบลราชธานี ได้จัดส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนทั้งหมดจำนวน 3 กองร้อย ไปรักษาความสงบเรียบร้อยที่กรุงเทพมหานคร เพื่อรับมือกับม็อบกปปส.ที่กำลังเกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรงในสังคมไทย ซึ่งทำให้ตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีขาดกำลังพลในการรับมือจากกลุ่มเครือข่ายคนเมืองนักปราชญ์ต่อต้านระบอบทักษิณจากกลุ่มต่างๆนะคะที่ออกมาเคลื่อนไหวตามสถานที่ราชการในจังหวัดอุบลราชธานี โดยพันตำรวจเอกพัชระจันทบาลรองผู้บังคับการจังหวัดอุบลราชธานีให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายปฏิบัติหน้าที่อยู่ในกรอบคำสั่งของผู้บังคับกองร้อยอย่างเคร่งครัดเพื่อไม่ให้ผู้ชุมนุมใช้เป็นเงื่อนไขกดดันเจ้าหน้าที่และนำไปสู่การปะทะ ด้านการรักษาดูแลความปลอดภัยภายในศาลากลางจังหวัดวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ยังนำแผงเหล็กปิดกั้นรอบตัวอาคารศาลากลางพร้อมทั้งกับนำรถน้ำและรถใช้ควบคุมผู้ต้องหามาจอดที่ด้านหน้าทางเข้าอาคารส่วนด้านนอกยังมีการวางกำลังพร้อมรั้วลวดหนามตรวจรถคันที่วิ่งเข้าออกนะคะในระยะนี้อย่างเข้มงวด ส่วนเครือข่ายส่งเสริมการเรียนรู้นะคะก็ได้เรียกร้องให้กับทุกฝ่ายนั้นยุติการสร้างความรุนแรงความขัดแย้งค่ะ นายวันชัยสุทธิวรชัยผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการที่ปฏิบัติหน้าที่ณศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีมาร่วมรับฟังแถลงการของกลุ่มเครือข่ายส่งเสริมการเรียนรู้ประชาธิปไตยภาคประชาชนจำนวนร่วม100คนที่มาชุมนุมหน้าศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี นำโดยนายธานินทร์ ณ ลำปาง โดยถือป้ายเรียกร้องให้ยุติการใช้ความรุนแรง พร้อมทั้งอ่านแถลงการของกลุ่มที่เรียกร้องให้ร่วมกันแสดงจุดยืนยึดมั่นในหลักการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข รวมทั้งยุติการจัดกิจกรรมอันสุ่มเสี่ยงต่อการสร้างความขัดแย้งที่ก่อให้เกิดความรุนแรงมากขึ้น รวมทั้งการพิจารณาไตร่ตรองนำความรู้ในหลักการปกครองระบอบประชาธิปไตยมาใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ อย่างมีความตระหนักและรับผิดชอบและสนับสนุนให้ข้าราชการทุกหมู่เหล่าปฏิบัติหน้าที่และบริการประชาชนได้โดยสะดวก พร้อมทั้งมอบช่อดอกไม้เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและข้าราชการที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประชาชน ด้านนายวันชัยสุทธิวรชัยผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวแสดงความขอบคุณต่อกลุ่มเครือข่ายส่งเสริมการเรียนรู้ประชาธิปไตยภาคประชาชนที่ออกมาเรียกร้องให้ยุติกิจกรรมที่นำไปสู่ความขัดแย้งและเป็นกำลังใจในการปฏิบัติงานต่อผู้ว่าราชการจังหวัดและข้าราชการทุกหน่วยงานที่ปฏิบัติหน้าที่ณศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งหน่วยงานราชการในจังหวัดอุบลราชธานียังปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถในการให้บริการแก่ประชาชน พร้อมจะปกป้องรักษาความเป็นระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งและได้นำแถลงการของกลุ่มเสนอต่อนายกรัฐมนตรีให้ทราบต่อไป นอกจากนี้นะคะทางผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีค่ะก็ยังได้เยี่ยมให้กำลังใจชุดรักษาความปลอดภัยสถานศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ นายวันชัยสุทธิวรชัยผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดินทางไปที่กองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดอุบลราชธานีศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 13 อุบลราชธานีและสำนักพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 อุบลราชธานีเพื่อตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกำนันสารวัตรกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสมาชิกอสอปพรเจ้าหน้าที่ป่าไม้และเจ้าหน้าที่ตำรวจประมาณ500นายที่ได้รับการสับเปลี่ยนกำลังชุดรักษาความปลอดภัยแทนชุดเดิมเพื่อเตรียมความพร้อมรักษาความปลอดภัยศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีทางนี้จากการประเมินสถานการณ์อาจจะมีการนำมวลชนเข้ายึดสถานที่ราชการรวมทั้งการเข้ายึดศาลากลางจังหวัดนั้น ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าจากการแสดงเจตนารมณ์ทางการเมืองขอให้เป็นไปอย่างสันติโดยไม่ทำลายทรัพย์สินของทางราชการหรือสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนโดยฝ่ายความมั่นคงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้กำหนดแนวทางการป้องกันเหตุและการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่อย่างเข้มงวดโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีการเคลื่อนไหวมีการชุมนุมของมวลชนที่ต่อต้านรัฐบาลได้แก่ศาลากลางจังหวัดหลังใหม่และบริเวณพื้นที่ศาลากลางจังหวัดหลังเดิม ตลอดจนเฝ้าระวังในระดับพื้นที่อำเภอและการเฝ้าระวังเพื่อป้องกันเหตุและแก้ไขหากเกิดเหตุฉุกเฉินกับระบบสาธารณูปโภคได้แก่ไฟฟ้าประปาและโทรศัพท์เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนทั่วไป ทหารกองกำลังสุรนารีค่ะได้สนธิกำลังตรวจยึดไม้พยุงจำนวน 13 ท่อนเหลี่ยมนะคะที่กำลังเตรียมการขนย้ายส่งต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้านค่ะ เมื่อเวลา 11 นาฬิกาวันที่ 2 ธันวาคม 2556 พันตรีนิรันดร์สุพรรณกลางหัวหน้าชุดที่ทำการทางยุทธวิธีกองกำลังสุรนารีภูจองนายอยได้รับแจ้งจากสายข่าวว่ามีการขนไม้พยุงมาซุกซ่อนที่บริเวณป่าริมทางด้านทิศตะวันออกบ้านคำบากหมู่ 6 ตำบลห้วยขวาอำเภอบุญทริก จึงนำกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดเฉพาะกิจตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีกองร้อยทหารพรานที่ 2601 หน่วยป้องกันรักษาป่าที่อบ.8 และตำรวจสถานีตำรวจภูธรห้วยขาเพื่อทำการตรวจสอบไม้พยุงตามที่ได้ข่าวมาพบรถตู้ยี่ห้อโตโยต้าสีขาวหมายเลขทะเบียนนหนูขอไข่3540ภูเก็ตมีกลุ่มผู้ชายประมาณ 4 คนกำลังขนไม้พยุงขึ้นรถตู้ทางเจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวกลุ่มชายทั้งหมดต่างพากันวิ่งหนีเข้าป่าข้างทางหลบหนีไปได้ตรวจสอบพบไม้พยุงจำนวน 13 ท่อนเหลี่ยมปริมาตร 1.22 ลูกบาศก์เมตรเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจยึดของกลางทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรห้วยขาอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีดำเนินการตามกฎหมายต่อไป สำหรับวันนี้ปิดท้ายกันด้วยการพยากรณ์อากาศจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 3 ธันวาคม 2556 นะคะดิฉันและทีมข่าวทีวีบนของเราต้องขอลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ พยากรณ์อากาศจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 3 ธันวาคม 2556 จังหวัดอุบลราชธานีมีอากาศค่อนข้างหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้าลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 30 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้ประมาณ 17 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:25 น.วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะแดงอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:09 น.
หนูเปลี่ยนเป็น วีเคเบิลแล้วค่ะ
ผมเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วครับ
เปลี่ยนเป็นวีเคเบิลครับ
เปลี่ยนเป็น วีเคเบิลค่ะ
พวกเราเปลี่ยนเป็นวีเคเบิลแล้วครับ
วันนี้ชาวอุบลเปลี่ยนเป็นเคเบิลที่ได้รับการตอบรับเร็วและแรงที่สุดคุ้มกว่า ด้วยช่องสัญญาณคุณภาพกว่า 93 ช่อง พร้อมลาลิก้าสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และลีกชั้นนำมากมาย เพียง 350 บาทต่อเดือนเท่านั้น ค่าติดตั้งฟรี วีเคเบิล สมัครวันนี้ที่ 045 281 111-5 และ 045 321 567
พร้อมแชร์ประสบการณ์ใหม่ CTH Broadband TV ครบทุกความบันเทิงกว่า 140 ช่อง และช่อง HD ถึง 31 ช่อง พร้อมแชร์มิติใหม่แห่งการรับชม เพื่อที่สุดแห่งประสบการณ์ความบันเทิง
CTH. We share.
ติดตั้งวันนี้ดูฟรี 1 ปีถึง 31 สิงหาคมนี้เท่านั้น ปรากฏการณ์ใหม่ พร้อมแล้ว CTH Broadband TV พร้อมแชร์พรีเมียร์ลีกสดๆ ตลอดฤดูกาล ครบทุกความบันเทิงสำหรับทุกคนในครอบครัว ด้วยช่องคุณภาพระดับโลกกว่า 140 ช่อง และช่อง HD มากถึง 31 ช่อง พร้อมแชร์มิติใหม่แห่งการรับชม ด้วยเทคโนโลยีที่เหนือกว่า เพื่อที่สุดแห่งประสบการณ์ความบันเทิง
CTH. We share.